เก่งจริง ตีบ้าน สิบเจ็ด หลังนี้ให้แตก วันนี้แก้วจะพามาชม replay การป้องกันบ้าน สิบเจ็ด ตันของแก้ว มาดูกันว่าจะมีใครตีบ้านหลังนี้แตกหรือไม่ ผู้โจมตีท่านแรกได้แก่คุณ เอ็น เอฟ นะครับ ที่แก้วเห็นนะครับมีรากไม้นางฟ้าแล้วก็ซุปเปอร์เยติ แล้วก็น้ำยาล่องหนครับน่าจะใช้เจล่องหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเข้าอย่างไร และจะคว้าสามดาวได้หรือไม่ ก็เราดูก่อนครับว่าเขาจะเข้าได้ไหนก่อน ก็เราดูนะครับว่าจะยังไง อ่ะกำลังคิดอยู่นะครับว่าซ้ายขวาบนล่าง เราจะเก็บสามดาวบ้านหลังนี้ยังไงดีนะ โอเค ปล่อยเจล่องหนนะครับลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะเข้าไปสู่ด้านซ้ายนะครับ ซึ่งจะเจอกับระเบิดเมกา เจล่องหนเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไปที่ป้อมหอคอยแก๊มธนูนะครับทำการใช้ อุปกรณ์ขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับเพื่อที่จะเร่งรีบให้เจนครับเคลื่อนที่ไวขึ้น และโจมตีได้เร็วนั่นเอง ก็จะไปต่อนะครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับได้เยอะเลย ใช้ล่องหนลงไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าบ้านจะยิงมานะครับทำให้ตายลงไป จากนั้นครับใช้ควีนลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยคิง ตามมานะครับ โอเค แล้วก็ใช้เครื่องยิงกองกำลังเข้าไปแต่ด้านล่างนะครับทำการใช้รากไม้ลงไปนะครับด้านล่าง คือเขาเล่นสองจุดเลยนะครับเพื่อที่จะแชร์ damage นั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านล่างเป็นรากไม้ซุปเปอร์เยติแล้วก็มีปูนะเข้าไป จากนั้นก็จะเข้าไปนะครับด้านบนยังคงมี queen ขึ้นไปนะครับก็เจออาวุธบ้างอะไรบ้าง ใช้แมวล่องหนหนึ่งขวดนะครับเพื่อที่จะปิดทางครับให้ฐานเข้าไปด้านใน ไม่ไปด้านขวาเนาะ king ก็จะเคลียร์ทางถ้าเข้าไปด้านในแล้วนะครับก็เจอกับโซนนี้นะครับมีกับดักทอร์นาโดด้วยนะครับเครื่องยิงกำลังก็ส่งกองกำลังมานะครับแล้วก็จะไปต่อ ดูเหมือนว่าทางของเขานะครับจะไปนะครับแต่บ้านมันจัดโดยที่เอากำแพงครับกั้นไว้นะครับทำให้ไม่มีใครไปที่บ้าน และตรงนี้นะครับทางฝั่งด้านบนพังลงไป ก็เลยทำให้ฐานเนี่ยไปที่บ้านได้ แล้วก็จะโจมตีไปที่บ้าน บ้านก็น่าจะแตกในไม่ช้านะครับอ้าวแก้ว ยังไงยังไงกันได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน ทางฝั่งของรากไม้นะครับจะเข้าไปด้านบน แล้วก็ด้านบนครับมีอาวุธเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงหินเอ็กโบพ่อมดกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับรวมถึงหอคอยแก้มรูและปืนใหญ่ดึงๆเขาเข้าไปนะครับแต่มันไปกระจุกเดียวกันนะครับทำให้โดนโจมตีได้หนักเลยเหลือน้ำยาล่องหนขวดหนึ่งนะครับก็ใช้ไป แต่ว่าน้ำยาด้วยกลับนะครับไม่ได้ใช้ เพราะว่าเจนครับมัน มันตายลงไปนะครับก็เลยไม่ได้ใช้มียาบ้าอยู่หนึ่งขวดด้วยนะครับและจะไปต่อนะครับด้านล่างด้านบนนะครับดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะไปต่อนะครับคิงยังไม่ตายนะไปกับซูเปอร์เยตินะครับอึดมากๆเลยก็ขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็จะไปเจอกับทางของเรานะครับด้านบนมีเจ้าชาย แล้วก็มีคิงอยู่นะครับที่จะเฝ้าฐานด้านบนมีสารวานะครับพยายามที่จะเข้าไปแต่ว่าสารวานะครับก็สู้เต็มที่เลยนะครับเลือดก็ลดลงเรื่อยๆเนาะและคิงก็จะ จะตายลงไปนั่นเองแล้วเจ้าชายนะครับทำการโจมตีได้นะครับเขาได้กลับไปด้านซ้ายนะครับก็เหลือนางฟ้าและก็ฮัตชิวนะครับที่จะเข้าไป ทำให้เขาเหลือเพียงแค่ฮัตชิวนะครับก็จะตายลงไปนะครับเราเหลือเจ้าชายนะครับที่ยังไม่ตายก็เลยทำให้กันได้นะครับตอนนี้เขาได้ไปสองดาว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แก้วเสียไป ยี่สิบเก้าถ้วยครับถือว่าแก้วว่าสองดาวเนี่ยกันได้นะ ผู้โจมตีท่านที่สองครับก็จะทำการใช้สูตรมังกรครับเป็นมังกรล้วนเลยมีมังกรน้อยแค่สองตัวนะครับมาตัดทางมั้งแล้วก็จะใช้ ทางฝั่งของน้ำยาครับเป็นน้ำยาล่องหนก็น่าจะเป็นเจล่องหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรมีน้ำยาโคนหนึ่งขวดด้วยนะครับน่าจะเป็นโคนฐานด้านในเนาะอาจจะเป็นบอลลูนหรือเยติเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเข้าด้านไหนกัน ก็กำลังวางแผนอยู่นะครับว่าจะเข้าซ้ายขวาบนล่างครับเพื่อที่จะได้ความคุ้มค่า โอเคเขาเข้าด้านขวานะครับต่างจากคนที่แล้วเนาะที่เข้าด้านซ้ายไปด้านขวานะครับตรงนี้จะมีกับดักทอร์นาโดนะครับแก้วแอบ spoil นะ มันอาจจะทำให้ทางเรานะครับทำการ ทำการโดนทอร์นาโดได้นะครับก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเลย เจ๊เข้าไปนะครับก็จะโจมตีแล้วก็จะไปด้านขวานะครับจากนั้นก็จะลงไปด้านล่างไหมเขาล่องหนไปนะครับเพื่อที่จะเจ๊ไปด้านซ้ายทอร์นาโดมาแล้วนะครับต้องใช้ล่องหนเพราะว่าจิ้งจอกตายลงไปกลายเป็นล่องหนทีๆเลยนะครับแล้วก็เจอกับระเบิด ยักษ์อันเบิ่มเลยนะครับก็จะทำให้ฐานของเขา ไม่ไหวนั่นเองแล้วไปด้านขวานะครับก็จะขึ้นไป มีน้ำยาเรียกกลับมานะครับก็เรียกกลับมา ต่อไปก็น่าจะเป็นการใช้มังกร มังกรจะลงตรงไหนดีนะครับมาดูกันว่าเขาจะเข้ายังไงเขาใช้ควีนครับยิงด้านขวานะครับยิงลูกธนูยักษ์ไปเอามาใช้นะครับเผื่อว่าเจอบ้านที่เป็น หอคอยอาคมล่องหนนั่นเองใช้มังกรครับเป็นด้านขวาหน้ากระดานเลยนะครับแล้วก็ใช้ปูมากับทางฝั่งของ คัมภีร์มตะแล้วก็อัญมณีคุ้มข้างนะครับเพื่อที่จะไปต่อใช้คัมภีร์ อมตะนะครับแล้วก็จะใช้เรือเหาะไปที่บ้านนะครับบ้านก็จะพังลงไปในไม่ช้านะครับเพราะว่าเขามีเยติแล้วก็ปล่อยลงไปเนาะ จากนั้นครับทางฝั่งของมังกร ก็จะบินนะครับเข้าไปด้านในแล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน โอเค ก็จากไปด้านซ้ายนะครับควีนอยู่ด้านล่างนะครับยังไปต่อได้ แล้วก็น่าจะไปได้ไกลด้วยมังกรครับอยู่ด้านซ้ายนะครับก็จะลงมาด้านล่างก็เจอสารวานครับทำการโจมตีเข้าไปสารวานครับเป็นเป้าหมายเดียวนะครับโจมตีได้ได้รัวเลยครับเพราะว่าเขาไม่มีน้ำยาแช่แล้วนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะถูกโจมตีอย่างหนักเลย สารวานเนี่ยโหดจริงนะโจมตีได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือว่าจะเป็นมังกรนะครับหอคอยแก้มรูก็ทำหน้าที่ดีนะครับก็จะเข้าไปนะครับเจ้าชายจะลงมานะครับหลังจากใช้ท่าไม้ตายที่เสกลูกสมุนออกมาทางฝั่งของมังกรครับก็ไปต่อนะครับไปด้านขวาและจะลงไปด้านล่างกันครับแต่เรายังมีป้อมพูนะครับที่ไม่พังลงไปป้อมพูก็จะโจมตีฐานอากาศได้ดีเลยนะครับอยู่ตำแหน่งที่ดีเลยนะครับมีหลายๆอย่างครับเป็นตัวแทงครับไม่ว่าจะเป็นคลังเก็บน้ำอมฤตนะฮะที่เป็นตัวแทงทำให้ป้อมพูเนี่ยร้อยใบใจเลยนี่ แล้วก็จะโจมตีได้นะครับจากนั้นก็เหลือเป็นมังกรตัวสุดท้ายนะครับที่จะต้องตายลงไป อ่ะแกลืมเห็นฟีนิกซ์เนาะก็จะตายลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็กันได้นะครับเสียไปสองดาว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาเขาได้ไปยี่สิบแปดถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย ผู้โจมตีท่านสุดท้ายนะครับใช้รากไม้ใช้นางฟ้านะครับแล้วก็มีน้ำยาล่องหนสามขวดนะครับ แล้วก็มีปูนะครับปูเอามากับลูกไฟนะมาดูกันว่าเขาจะเล่นลูกไฟยังไง ก็เดี๋ยวเราดูกันครับว่าจะเข้าได้ไหนยังไงวางแผนอยู่นะครับว่าจะเข้าได้ไหนก็จะวางแผนเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ทำการโจมตีกัน โอเคเขาใช้ปูลงไปด้านล่างครับแบบนี้เลยแล้วปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับจากนั้นก็จะโจมตีโซนด้านล่างก่อนเลยครับน่าจะโจมตีมอร์ต้าก่อนเนาะ และอาจจะยิงลูกไฟเข้าไปนะครับได้โซนด้านใน ก็ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนครับแต่ทางซ้ายขวา แล้วก็รอให้ปูนะครับโจมตีป้อมพ่อมดป้อมมอร์ต้านะครับแล้วก็จะ ยิงลูกไฟไปได้เลยไหมใช่ครับยิงไปเลยแล้วก็ใช้แผ่นดินไหวนะครับลงไปก็โจมตีโซนด้านในได้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับจากนั้นปล่อยควีนลงไปด้านซ้ายเพื่อดึงปูไปนะครับและใช้รากไม้ไป แล้วก็ไปขวานนะครับลงไปด้านซ้ายใช้โรงฐานครับตัดทางแต่โรงฐานโดนเอ็กโบยิงมานะครับเขาใช้รากไม้นะครับเข้าไปแล้วก็จะขึ้นไปรอบบ้านเลยนะครับแต่ว่ามีน้ำยารกชัดนะครับที่จะไป รกชัดที่บ้านนะครับทำให้ ทำให้บ้านไม่ทำงานนั่นเองถ้าแค่ออกมานะครับเป็นโกแข็งกลัวไหมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับก็จะไปต่อได้ และคิงก็จะเข้าไปด้านบนนะครับใช้แมวล่องหนครับเพื่อที่จะล่องหนถังแคนครับให้มันไปด้านบนกันเนาะแล้วก็จะไปต่อนะครับก็จะขึ้นไป บ้านยังไม่ได้นะแต่เขามีรกชัดนะครับอีกหนึ่งขวดเลยนะครับที่จะใช้ไปเขารกชัดไปด้านล่างครับเพื่อที่จะโจมตีเสามนาด้านบนให้ได้นั่นเองถือว่าเป็นการเล่นที่ฉลาดมากๆเลยนะครับต้องยอมรับเลยว่าเก่งมากๆเลยจากนั้นไปต่อนะครับทางฝั่งของคิงเอาไปด้านบนครับแล้วไปด้านขวาจะลงมาด้านล่างครับก็จะไปเจอกับ เต่าไฟนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป คิงลงมานะครับ เจ๊ลงมานะครับแต่ว่าไหวไหมเหลือบ้านนะครับที่ไม่พังลงไปหาชิวเป่าไปนะครับเขามีโรคชัดอีกหนึ่งขวดนะครับโอ้โหพี่เอามาเยอะจังก็จะลงชัดไปนะครับแล้วก็จะโจมตีต่อไปเขาน่าจะซุ่มซ้อมบ้านทรงนี้มาแล้วนะครับเพราะว่าสมัยนี้ก็จะเอาบ้านไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้กำแพงที่เป็นโซนตายนะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ได้แค่หนึ่งดาวนั่นเอง จากนั้นครับทางฝั่งของคิงจะลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะเข้าไป ทางของเขานะครับเหลือไม่เยอะมากครับเหลือเป็นคิงควีนแต่คิงกับควีนครับยังมีท่าไม่ตายแต่เยติเนี่ยเหลือไม่เยอะมากนะครับก็โดนยิงเข้าไปคิงไปด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปด้านในที่หอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับที่เป็นแบบธนูนะแล้วก็ควีนเข้าไปนะครับเขายังไง ดูเหมือนว่าเขาจะยังไปต่อนะครับแล้วทีนี้เขายังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายคิงกับควีนด้วยนะครับเปิดกันว่าจะใช้เมื่อไหร่ คิงจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีควีนจะขึ้นไปนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของหอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับเขาใช้ท่าไม้ตายควีนครับเข้าไป แล้วก็คิงท่าไม้ตายนะครับยิงบอลหนามแหลมไปควีนเข้าไปที่บ้านครับและยังไงเขาสามารถที่จะโจมตีบ้านได้ทำให้เขาคว้าสามดาวได้นะครับก็เป็นผู้โจมตีท่านครับที่สามารถโจมตีบ้านแก้วและได้สามดาวนะครับในที่สุดรายการเก่งจริงตีบ้านสิบเจ็ดให้แตกก็มีคนตีแตกแล้วนะครับโอ้เขินเลยเขินเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันนะครับว่าวันนี้นะครับวันสุดท้ายของซีซั่น พฤษภาคมนะครับแก้วได้ถ้วยมาเท่าไหร่เนาะก็เราจะพาเข้าไปนะครับนี่เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับซีซั่นจะจบลง ก็แก้วโจมตีไปได้สองร้อยหกสิบสองถ้วยครับแล้วก็เสียไปสองร้อยสี่สิบแปดถ้วยนะครับบวกมาสิบสี่ถ้วยวันนี้นะครับเรากันได้หลายตาเหมือนกันครับกันได้คือไม่เสียสามดาวนะครับ เสียสองดาวหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาห้าตาหกตานะครับก็คือในวันที่ผ่านมานะครับแก้วเสียสองดาวเพียงแค่หกตานะครับแล้วก็ เสียสามดาวนะครับเพียงแค่สองตาก็ถือว่าเรากันได้นะครับก็ตัวที่แก้วอยู่นะครับอาจจะไม่สูงมากเหมือนใครหลายคนนะครับแก้วอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันหกร้อย นะทำให้การที่เราป้องกันนะครับก็อาจจะมีผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะครับรวมถึงตัวแก้วเองด้วยก็ยังไม่เก่งมากเนาะทำให้การป้องกันนะครับยังพอเป็นไปได้และท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการ ผังบ้านอันนี้นะครับที่แก้วแจกครับแก้วแจกผังบ้านนี้นะครับในเว็บไซต์แก้วกล้า ดอท คอม นะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกนะสมัครฟรีนะครับก็จะพบกับลิงก์จัดบ้านเลเวลสิบเจ็ดเพียบเลยนะครับแล้วก็เอาผังบ้านนี้ไปใช้ได้นะครับหรือจะใช้ผังอื่นก็ได้แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะอัปเดตผังบ้านนะครับรวมถึงบ้านเก้าถึงบ้านสิบเจ็ดในปีนี้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะได้ผังบ้านใหม่ๆดีๆก็สามารถที่จะไปเลือกใช้กันได้ แล้ววันนี้ก็เป็นคลิปเก่งจริงตีให้แตกนะครับวันนี้เราก็พาชมมาดูกันครับว่ามีใครตีแตกหรือไม่เนาะก็มีคนตีแตกหนึ่งคนครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ดูแล้วสะใจนะครับก็สามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมได้นะครับลิงก์ใช้โค้ดอยู่ในคำอธิบายขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดรายได้ที่แก้วได้จากการใช้โค้ดเนี่ยแก้วก็จะเอาไปซื้อลิงก์จากบ้านนะครับมาแจก แล้วก็จะมาแจกกันเนาะวันนี้แก้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ